ขอแบ่งปันคัมภีร์เต้าเต๋อจิง โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวก่อ บทที่ 5 ไม่เอนไม่เอียง ฟ้าดินไร้สิ่งที่เรียกว่ารักเมตตาจิต สุดแต่สรรพสิ่งเจริญพัฒนาตามธรรมชาติ อริยบุคคล ไร้สิ่งที่เรียกว่ารักเมตตาจิต สุดแต่ประชาชนจะทำงานและพักผ่อน ระหว่างฟ้ากับดิน เหมือนกระบอกสูบลมมิใช่หรือ แม้ว่างเปล่า แต่หาใช่ไร้ทุกสิ่งไม่ ยิ่งมีการเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ ยิ่งก่อเกิดลมไม่รู้จบรู้สิ้นเท่านั้น มากถ้อยมากความ รังแต่จะเป็นภัยแก่ตน มิสู้ผดุงคุณธรรมท่ามกลางการปฏิบัติเต๋า การประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ในสมัยนั้น มูลเหตุที่ท่านเหลาจือให้ความสนใจเรื่องเมตตาธรรม และความยุติธรรมเพียงน้อยนิด ทั้งนี้เพราะว่าผู้คนจำนวนมากในสังคมมักจะแอบอ้างคำอริยบุคคล ผู้มีเมตตาธรรม ยุติธรรม และมีน้ำใจกว้างขวาง เช่นเดียวกับคนปัจจุบัน ที่ชอบอ้างคำขวัญเสรีภาพ และประชาธิปไตยซ้ำซากไม่หยุดปาก ความจริงก็เป็นคำอ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความต้องการส่วนตัว ท่านเหล่าจื่อได้อธิบาย ถึงความยุติธรรมในกฎเกณฑ์เต้าเต๋อ โดยชี้ให้เห็นถึงวงจรการเกิดการดับ และการเปลี่ยนแปลงจากสรรพกิจสรรพสิ่งโดยตรงว่า ทั้งมิใช่ผู้ใดเป็นผู้บงการ และก็มิใช่ฟ้าดินเจตนารังสรรค์ การสร้างสรรค์และการเกิดดับของสรรพสิ่งนั้น มากับความว่างเปล่า และย้อนคืนสู่ความว่างเปล่า ชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียว ที่บังเอิญดำรงอยู่นั้น เป็นเพียงสภาพการก่อเกิดซึ่งกันและกัน ของมีกับไม่มีเท่านั้น สรรพกิจสรรพสิ่งต่างหมุนเวียนเป็นวัฏจักร ดำรงอยู่ท่ามกลางการพัฒนาเปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์ ก่อเกิดมิยั้งหยุด และเคลื่อนไหวเป็นเหตุเป็นผล รวมทั้งเป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกันตลอดเวลา ในเมื่อเข้าใจแล้วว่า ฟ้าดินนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ มีกับไม่มี ก่อเกิดซึ่งกันและกัน การเคลื่อนไหว และสงบนิ่ง ผลัดกันเป็นด้านหลักด้านรอง ฉะนี้แล้ว ย่อมก้าวไปสู่ความเข้าใจถึงการกระทำ ความคิด ถ้อยคำภาษา เรื่องราวในโลกมนุษย์ทั้งปวง เหมือนดั่งตัวอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ความถูกความผิด ความดีความชั่ว โชคดีเคราะห์ร้าย อัตวิสัยกับภววิสัย ซึ่งต่างยากจะกำหนดมาตรฐานที่สมบูรณ์ได้ แต่ถ้าหากจำต้องทำ การโต้แย้งทางทฤษฎี เพื่อกำหนดมาตรฐานที่สมบูรณ์ นั่นเป็นเพียงการบัญญัติเป็นตัวอักษร ด้วยน้ำมือมนุษย์เพียงชั่วคราวเท่านั้น ความจริง ท่ามกลางสภาพการพัฒนาเปลี่ยนแปลง ยิ่งเคลื่อนไหวมาก เท่าไหร่ ยิ่งก่อเกิดมากเท่านั้น เป็นกฎข้อหนึ่งไม่มีวันจบสิ้นตลอดกาล ดุจเดียวกับการพัฒนา ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ ไม่มีวันยุติชั่วนิรันดร์ การโต้เถียงเรื่องถูกเรื่องผิดในสังคมโลกมนุษย์ก็ทำนองเดียวกัน ยิ่งมีการโต้แย้งเท่าไหร่ ก็ยิ่งขยายความเห็นแตกต่างหลากหลายมากขึ้น ไม่มีมาตรฐานใดที่สมบูรณ์ อันที่จริง ระหว่างจักรวาลกับเรื่องราวของมนุษย์ สัจธรรมมีเพียงหนึ่งเดียว สัจธรรมนี้ค้นพบได้ แต่สร้างไม่ได้